อันนี้เดี๋ยวตัดกิ่งก้านมันออกก่อน ผมจะไม่เอาไม่เอาก้านพวกนี้ออก สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวบอนไซทุกท่านนะครับ พบกับเขียว Korat Bonsai Farm วันนี้ทำการออกหา มะพร้าวมะพร้าวร่วงส่วนนี้มันงอกเอง เรามาเดินหากัน คือส่วนที่เพาะก็เพาะนะครับ พี่น้องคราวนี้ผมก็อยากทำแบบ อยากหามั่งอยากได้สัมผัสบรรยากาศ เพราะว่าเคยหาแล้วตะโก อ่าหา อย่างอื่น เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมาหามะพร้าวกันมั่ง เพราะว่าที่เพาะก็เพาะเนาะไม่เกี่ยวกัน <laughs> ตอนนี้กำลังกำลังทำครับ นี่เจอเป้าหมายหนึ่งต้นที่มันร่วงงอกเองนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย นี่ คือ หามานาน ตั้งท่าทายมานาน ซึ่งที่จริงผมก็ได้มาเลี้ยวต้นหนึ่งนะแต่มันเป็นมะพร้าวที่แบบว่ารถไถก็ไถทิ้ง เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวดูต้นนี้กันก่อน อันนี้เดี๋ยวตัดกิ่งก้านมันออกก่อน ใช้กรรไกรง่ายดี อันนี้ผมก็จะตัดเลย เพราะว่าเห็นมันมียอดแล้ว แต่ผมจะไม่เอากาบใบออก ผมจะไม่เอาไม่เอาก้านพวกนี้ออก เพราะว่าผม คิดว่าน่าจะต้องเอาไปเลี้ยงก่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยทำการกรีดเก็บ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับกำลังลองผิดลองถูก เครือไม้มันเยอะไอ้เครือเนี้ยเหนียวมาก กลัวจะตุ้มแตก เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้เอาเสียม สำหรับขุดไม้มา เพราะว่าวันนี้ ตั้งใจจะออกแค่สำรวจ ทำการขุดเสร็จแล้วได้เป็นตุ้ม เดี๋ยวกรรไกรแต่งราก ให้ดูสวยก่อน เดี๋ยวไปดูการปลูกกันที่บ้านนะ ต้นกำลังสวย เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจ ขอมัดตุ้มก่อนแล้วกัน เพราะว่าใส่มอเตอร์ไซค์ไป ตะแกรง ไม่รู้จะเป็นก้านส้มหรือก้านเขียวนะพี่น้อง คือโคนมันส้มๆอ่าแต่นี่มันจะเขียวๆเอาละ ขนาดกำลังเหมาะน่ารัก เดี๋ยวไปปลูกกันที่บ้านไป ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากเดินอุ้ยมุดป่าตำแยแกเอ้ย ตำแยเล่นสักคันเลย อ่านี่ได้ต้นมา นางสวยแล้วผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเปลือกมะพร้าวซับไว้รองก้นกระถางแต่สงสัยไม่ต้องรองดินดินปลูกนี่เป็นดินใบก้ามปูมาร์กผสมขุยมะพร้าว อ่าเดี๋ยวจะใส่เปลือกมะพร้าวอีกสักนิดเพิ่มความโปร่ง เรามาดูขั้นตอนการทำ จะหมูหรือจะจ่าจะรอดหรือจะ ร่วง <laughs> ภาวนาให้รอดนะพี่น้องเพราะเป็นขนาดที่สวยมากเลย แต่ต้นนี้ ที่บอกว่ารถไถเขาดันนี่จะเห็นร่องรอยว่ามันเอียงไปแล้วนะ เนี่ยมันจะล่มไปอย่างนี้แล้วแหละมันจะขาดไม่ขาดอยู่แล้วแหละผมก็เลยตัดอันนี้ผมก็จะปลูก ตรงโอ้กระถางตื้นไป ก็น่าจะพอดีอ่ะนี่นี่เดี๋ยวอันนี้ปลูกเลยเอามาดูกันครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจช่วยรุ่นช่วยเชียร์ไปด้วยกัน เดี๋ยวจะทำการปลูกต้นแรกก่อนแล้วกันต้นนี้ต้นเล็ก มันเพราะว่ามัน มันมาสภาพไม่ค่อยดีไม่มีดินผมไม่ไม่ค่อยมีความมั่นใจกับมันเลย เอาดินใส่เข้าไป นี่ ดูสูงๆหน่อย โยงๆใส่กระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับพี่น้อง <laughs> แต่ผมอยากให้มันเล็กๆอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้อยากโชว์โชว์รากเท่าไหร่ อ่ะให้มันเอียงๆสักหน่อยเพื่ออนาคต ตัดอีกแล้วกันไหนๆมันก็ตัดตัดมาเร็วเนาะ พูดเองเออเอง <laughs> อันนี้อันนี้ผมไม่นะไม่สนับสนุนนะครับว่ามันจะใช้ได้ผลไม่ได้ผลอันนี้ผมทดลองนะเพราะว่าเป็นไม้ที่ผมเอ่อเขาไถทิ้งผมก็เก็บมา มาทดลอง ซึ่ง ต้นขนาดนี้ ผมก็ผมก็ไม่เคยปลูกนะว่ามันจะจะลุ่งจะรอดไหมนี่ต้นนี้ ถ้ารอดก็ดีไป ใส่ดินเข้าไป ให้มันเอียงๆสักหน่อยเผื่ออนาคตมัน คือถ้ามันดูตรงๆแล้วมันทื่อๆนะผมว่า อันนี้ความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันยกถ้ามันรอดนะค่อยมาอยากยกรากโชว์คืออยากได้ทรงของต้นใหญ่ต้นนี้ไงเนี่ยอยากได้ทรงนี้ ตรงๆทื่อๆมันดูไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ ต้นแรกทำการ ใส่ดินเรียบร้อย เพียงขอให้รอด <laughs> เดี๋ยวรดน้ำรดน้ำผสมยาเร่งราก นี่ผสมยาเร่งรากแล้วก็เพื่อความชัวร์ผมจะอบโดยการสวมถุงแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเด้อ นี่ใส่จะจะอบถุง หรือจะสวมแบบนี้ก็สะดวกนะทำไงก็ได้อะเนี่ยสวมแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เออสวมแบบนี้จะสะดวกกว่า <laughs> นี่ อ่าได้ถึงต้นละ มาดูต้นเด็ดของเราต้นทีเด็ด อันนี้เป็นต้นเด็ดของเรา ต้มบางตามนิสัย ของคนชอบบอนไซบอนไซก็ตุ้มบาง แล้วมันก็นี่มันไม่มีรากอยู่แล้วนี่พี่น้องมันรากออกข้าง อันนี้เป็นรากขาดตัดเลย ซึ่งก็อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งนะผมไม่ได้สนับสนุน ให้ให้ให้ ตัดแบบนี้นะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งทดลอง แต่ที่ผมต้องตัดออกอะคือ อยากใส่กระถางบางด้วยแล้วก็ ที่ผมขุดมาผมใช้เสียมที่ไม่คม เพราะว่าตั้งใจจะไปสำรวจหาแหล่งขุดตะโกขุดมะขามหนามพรมอะไรเงี้ยเนี่ยราก พอใช้เสียมที่มัน ไม่คม มันก็เลย รากแตกขาดเยอะมากเลยมันไม่เหมือนในเสียมคมๆ เนี่ยดินก็ร่วง ร่วงเยอะเลยแต่รากก็เยอะนะ ผมก็เลยต้องมาทำการตัด ซึ่งดูจากอาจารย์ท่านอื่นๆเขาทำก็เห็นว่ามีโอกาสรอดอยู่นะพี่น้อง เพราะว่ามันหนึ่งมันได้ตุ้มดินมาด้วยแล้วก็ ล่วงเมียบนนี่แก <laughs> นี่ คือมันมีตุ้มดินมาด้วยแล้วผมก็ นี่ ไม่ได้ปาดกาบอย่างที่ เขาบอกถ้าเป็นเมื่อก่อนนะด้วยความไม่รู้อาจผมอาจจะทำการตัดกาบเหมือนนี่ต้นตาลละ เออเรื่องตาลเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูในคลิปหลังเด้อพี่น้องเด้อคลิปต่อไป นี่ ผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเลยแล้วก็อบถุงเหมือนกัน แล้วให้มันติดแข็งแรงดีแล้วแล้วผมถึงจะมาทำการกรีดให้มันดูเตี้ย นี่ต้นเท่านี้ ซึ่งขนาดกำลังสวยเลย ผมว่านะเราเตี้ยถ้ากล้าถ้าปาดออกก็คงอยู่นี่ ประมาณนี้อุ้ย เทียบกับยาฝาแดง รากพวกนี้ใช้มีดปาดมีดคมๆอู้มีดคมได้ก็ไม่เข้าพี่น้องเลยรากรากมะพร้าวเหนียวซะเด้อ อืมกรรไกรนี่แหละ อืม อย่างที่บอกว่ารากมันแตกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมที่โคตรมาแบบนี้แล้วมาปลูกมันถึงมีโอกาสเสี่ยงมากกว่า แต่เวลาที่เป็นมะพร้าวกะลา เราแกะมาแล้วเราตัดเราอะไรทำไมมันรอดแช่น้ำด้วย ทำไมมันรอด แต่เวลามันเป็นไม้คุดแบบนี้ทำไมมัน เสี่ยงตาย อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจต้องศึกษาเรียนรู้กันไป นี่รากอะไรไม่รู้ อืมได้อะ อ่ะผมจะปลูกใส่กระถางบางเลย นี่กระมังนะไม่ใช่กระถางกระถางก็มีเยอะแยะกระถางดินเผาแต่มันนัก ไม่ค่อยชอบมันนัก นี่ปลูกทรงนี้เลยไม่ต้องลองก้นกระถางเพราะมันหนาพอแล้วแต่จะใช้วิธี เอาดินใส่อย่างเดียวเลย อยากเอาดินออกอีกอะดูรู้สึกว่ามันจะหนาเกินไป ทำติดนี่ใส่บอนไซเลยพี่น้องเด้อคือบอนไซไม้อื่นอะ อยากได้กระถางบางๆอะ หั่นสะบั้นหั่นเหล็กเลย จะรอดหรือจะล่วงหรือจะลุ่งเดี๋ยวทำการไปหาสำรวจใหม่ พอพอเริ่มสนใจนี่ก็มีเพื่อนมาแนะนำมาบอกหลายหลายที่แหละว่าว่ามีตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะงอกใหม่อย่างนี้ก็มีนะ เนี่ยเนี่ยเป็นรากงอกใหม่ มีหลายเส้นอยู่ อ่าใส่เราไม่ได้ต้องการความ สูง เราต้องการเตี้ยๆบางๆให้มันโค้งๆเนี่ยกำลังดีเลย ใส่ดินเข้าไป เดี๋ยวรดน้ำแล้วมันก็ซึม ลงไป นี่เป็นดินใบก้ามปูผสม ขุยมะพร้าว ซึ่งผมต้องการให้มันเกิดความชื้น เอาละเอาละทำการปลูกเสร็จแล้วครับพี่น้อง แล้วก็อย่างที่บอกจะไม่แต่ง กาบใบอะไรมาเลย จะปล่อยมันอยู่สภาพนี้ก่อน แต่อาจจะใช้ปูนกินหมากป้าย ป้องกันเชื้อราอันนี้กรรไกรไปโดน ก้านใบยอดนิดหน่อยซึ่งต้นนี้ความจริงแล้วอย่างที่เห็นนะแตก แตกใบจริงมาแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าอย่างที่เนี่ยต้นเท่ากำปั้นนะเดี๋ยวไปรดน้ำเรามาใส่ถุงอบกันต่อไป นี่ครับพี่น้องครับ มะพร้าวบอนไซคุดต้นแรกของผม นี่ ต้นกำลังพอดีสำหรับผมนะน่ารักเลย ล่างนิดหน่อยเดี๋ยวเราอย่างที่บอก ไม่กาบไม่ตัดกาบไม่อะไรให้รอมันติด นี่เราจะใส่ยาเร่งรากอะไรเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองต้น แต่ต้นเนี้ย ห้าสิบห้าสิบเพราะอย่างที่เห็นนะมันไม่มีตุ้มดินไม่มีอะไรมา นี่ เป็นไม้มาเป็นไม้ที่ไม่มีกะลานะครับพี่น้อง อ่ะผมก็จะทำการใส่ถุง ใส่ถุงอบ นี่ เพื่อความชัวร์นะ นี่ ใส่ถุงอบ ก็จะใส่อบทั้งสอง ทั้งสองต้น เดี๋ยว ต่อไปเป็นยังไง จะมาอัปเดตให้ดูนะพี่น้องนะสำหรับมะพร้าวคุดต้นแรกของ Korat Bonsai Farm ของเขียวยังไงก็เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูอะไรกันต่อไป นำเสนอกัน นี่การมะพร้าวบอนไซ คุดต้นแรกในชีวิต ในสวน <laughs> เอ้ที่เพาะต่างหากนะไม่นับนะไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขียว Korat ด้วยครับ